ความดี สร้างแต่ความชั่วช้าละมกเต็มหัวใจตายแล้วจมนรกเลย ไม่มีใครไปรับรองยืนยันล่ะไอ้สมบัติเงินทองได้มามากน้อยที่มาภูมิใจว่าเราได้เท่านั้นเท่านี้โดยไม่มีใครรู้เห็นเราตัวของเราเป็นผู้รู้เห็นเรากรรมชั่วนั้นเป็นผู้รู้เห็นเราเป็นผู้จะให้ผลเราแต่เดียวคนอื่นไม่มีทางจะรู้เห็นและให้ผลได้นะ เพราะฉะนั้นเจ้าของจึงต้องสำรวมระวังเจ้าของไปจมนรกใครช่วยได้วะ นรกถ้ามีคนช่วยแล้วได้แล้วไม่มีใครตกนรกเช่นคนติดคุกติดตารางเนี่ยถ้ามีคนช่วยเหลือได้แล้วไม่มีนักโทษในเรือนจำนะในเรือนตารางไม่มีจะช่วยกันออกหมดแต่นี่มันช่วยไม่ได้ทันทีไม่ใช่ยอมติดคุกไอ้ผู้ที่ตกนรกอเวจีด้วยอำนาจแห่งกรรมของตนก็ไม่มีใครช่วยได้ ต้องจมไปลำพังคนเดียวคนเดียวกี่กัปกี่กัลป์ตกนรกกว่าจะฟื้นขึ้นมาได้ อย่าเห็นความโลภความเห็นแก่ตัวความได้ความรวยนี่ว่าเป็นของเลิศเลอยิ่งกว่ากรรมที่จะเผาเจ้าของในกาลต่อไปนะ เวลามันได้เผาแล้วมันไม่ได้ไว้หน้าใครนะกรรมไม่ไว้หน้าใคร ได้มามากน้อยเนี่ยเรายินดีแล้วว่าเราได้ของมามากยินดีในไฟที่จะเผาหัวอกเจ้าของต่างหากนี่นะ ไม่ได้เป็นของหนีบของดีอะไรเลยในสายตาของธรรมดูไม่ได้ว่างั้นเลยแต่สายตาของกิเลสนี้ได้เท่าไหร่ไม่พอภาคภูมิใจ คดโกงรีดไถเข้ามาโดยประการต่างๆได้เท่าไหร่ไม่มีใครรู้ก็เห็นมาโอ้มาอวดมาสร้างบ้านสร้างเรือนตึกรามบ้านช่อง รถยนต์เครื่องยนต์กลไกนี่เต็มหรูหราเต็มบ้านเต็มเรือนบริษัทบริวารมากมายนี่หรูหราฟู่ฟ้า ด้วยไฟนรกนะนี่นะ พอจมลงไปแล้วสิ่งวันนี้ไม่มีความหมายเลยกลายเป็นเชื้อไฟเผาเจ้าของแต่เพียงคนเดียวนั่นแหละให้พากันระมัดระวังอย่าท้าทายพระพุทธเจ้าศาสนาพระพุทธเจ้านี้เป็นศาสนาชั้นเอก ไม่มีศาสนาใดเสมอเหมือนเพราะเป็นศาสนาของผู้สิ้นกิเลสเรียบร้อยแล้วโลกวิทูรู้แจ้งทุกสิ่งทุกอย่างนำมาสอนด้วยความถูกต้องแม่นยำเช่นบาปบุญนรกสวรรค์สอนมาด้วยความมีความเป็นของสิ่งวันนี้ซึ่งมีมาตั้งกับตั้งกันแล้วใครจะไปลบล้างได้ไอ้ปากของเราความสำคัญของเราจะไปลบล้าง ก็คือเผาเจ้าของนั่นเองให้พากันระมัดระวังข้อนี้ให้ดีวันนี้เตือนไว้ในข้อนี้ให้พากันตั้งระมัดระวังนะ อย่าสร้างความสกปรกใส่ตัวเอง กระจายไปถึงบ้านถึงเมืองผลที่ได้รับจริงๆคือตัวของเราผู้สร้างนั่นแหละจะเป็นผู้ได้รับ เขาผู้ที่ถูกได้รับความบอบช้ำจากเราที่ไปรีดไปไถเข้ามาเขาก็เสียใจเพียงเท่านั้นแต่เขาไม่ได้ตกนรกนะไอ้ผู้ที่ไปรีดไปไถเข้ามานั่นแหละผู้ที่มันจะจมลงในนรกนะเอาละวันนี้พูดเพียงเท่านี้ก่อน ให้พร